เรามาเล่นวิดีโอคีอาต้าคีอีต้าคีอะไรนะคีอาต้านะคะ งงไหมนะงงตลอดทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่เล่นงงทุกครั้ง นะวันนี้เราจะมาเล่น กันนะทุกคนแต่เราหิวนะเราทำไม ถ้าไม่กินอาหารเราก็มีอาหารกินนะคะทุกคน แต่ว่าไม่อยากกิน เนี่ยมาได้ชิ้นส่วนอย่างนะ เราก็เก็บใส่กระเป๋าค่ะ จิ๊บจิ๊บเราก็จะมาฆ่า รามะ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  พูดผิดเมื่อกี้พูดผิดค่ะ รามะรามะ น่าจะมีเนื้อวัวด้วย ไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ย รามะรามะ รามะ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  รามะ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  มะรามะ เราอยากกินรามะ กินรามะเราอยากกินรามะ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 อยากกินรามะ ไม่ใช่รามะค่ะทุกคนเราอยากกินรามะ อย่าว่าเรากินรามะนะ เราเจอจิ้งจอกไล่กัดไก่ด้วยทุกคนเพิ่งเคยเห็นจิ้งจอกในมินิโวไล่กัดไก่
ก็งานวัดเนาะ เที่ยวงานวัดเขมรนะพม่า บัตรประชาชนมันนี่เป็นตัวสำคัญเลย อะไรก็เขาค้างพม่าก็เขมร เขาโรงเรียนก็ไปแย่งชิงเขากินน่ะ เขาโรงเรียนก็ ก็ได้สิทธิ์ทุกอย่างเนาะ
ในน้ำบัวนะทุกคนเราจะ น้าปากกากันนะ น้าปากกาเราจะแบบประสบอุบัติเหตุตามช่องพีแท็กนะคะ อืมเดี๋ยวแบบ ไม่รู้อะอยากพูดตามเขาเฉยๆเข้าใจปะเข้าใจนะเข้าใจแล้วกันโอเคไหมโอเคนะโอเคแล้วกัน ถ้าแบบไม่โอเคจะไม่ได้จบ จะไม่จบเรื่องแต่ถ้าโอเคจบเรื่องทันที หวังว่าจะเข้าใจ กินอาหารก่อนมันหิว ก็เห็ดเก็บเจ็บอ่ะจึบ เก็บของเคลียร์ของในตัว อันนี้ก็ใช้ของเกือบพัง ใช้ของพังแหละไม่ต้องเก็บ ทีละเปียตุยค่ะ จะลาจะลาจะลา ลาจะลาจะลา ลาจะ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  ลาลาจะ อันนี้ไม่ค่อยเจออาปาพี่เพชรเจออาปาก้าบ้างปะ เห็นชื่อเพชรโคตรพี่เพชรอยู่ไกลมาก จะลาจะลาลาจะลาจะลาลา จะลาจะลาลา เริ่มอยู่ทั้งหมดสิบสองวันแล้วนะพี่เพชร น้องพลอยไปทำอาหารก่อน จึ๊บจะลาจะลาจะจะลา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 จะ อืม จึ๊บ จะจะลาจะ
แต่คือเป็นที่มาเขามา
ไม่คิดเมื่อไหร่จะขึ้นมาสร้างบุญสักทีหนึ่งสองสามสี่จบ ก็จะแบบนี้ไง
มาเป็นสิบล้านเลยนะ
เรื่องอยู่
พม่าคือกันพม่า พม่าที่ที่มาอยู่ที่ที่ลักลอบเข้ามานี่ก็ตั้งหลายล้านนะ
ตายเหรอ
โอ้ ปู่สบายแล้ว
ปู่ไม่กินเบียร์
บ่
เอ๊ะไปไหนอ่ะกลับมาไปไหน ไปไหนนะ ตกหรือเปล่า
แต่แต่ไอ้พวกนายจ้างเนี่ยมัน
ปอยไม่ไปเลี้ยงน้องมั้งลูก
ไม่เบื่อแล้ว เมื่อวานก็เลี้ยงแล้ว
น้องอยู่ไหน
อยู่ในห้อง อืมคีบ คีบริบริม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  ริมริมก็ริมริมริม ริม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 ลอง
ว่าเดี๋ยวพี่ไทยเรียก
ริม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  ทำไมอ่ะ
คือพี่อยู่ไปกัดจิ
ลาลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ละละ ละละละ พี่เพชรมีอาหารเยอะไหม ละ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 
ตื่นมาที่มัน
คัสคัสพัสคัส คัสพัดคัสพัดคัส คัสซาอิสคัสซาอิสคัสซา ซาอิส
นี่กินตลอดเลยเนี่ยเนาะ
ครั้งเดียวทำกับข้าวว่าอร่อย
เจ๊กินน้ำแดงไหม
ก็กินไปหมดเอาอะไรมาเต็มถัง
เดี๋ยวมาดูสิ
เอาอะไรใส่ถังหิ้วมา
ดูอร่อยนะ
ไหนแม่ทวดดูดิ มันคืออะไร
อย่าคนหนึ่งหูดีดี บอกว่าให้น้องชิมน้ำแดงเคยเคยเจ้าของมันก็หูดีหูดีมาแล้ว
ไม่หิว
บอกว่าโหดีนางเงียบคิวเขาหมดไปแล้วเขายังไม่ได้ล้างแค้นน้องเลยนะน้องตี
เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้งเลยเหรอลูก
ที่จริงแปดครั้งนะ
ลดลดให้อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ไม่
ให้ครั้งหนึ่ง
จะเรียนเรียนถ้าโปรแกรมก็เขียนแต่โปรแกรมไม่ยังบ่อย
เอาไปเห็นไหม
นี้กลับ
มีน้ำแข็งไหมอร่อยกว่าเดิมอีก
เขียนโปรแกรมทำ
ไม่เที่ยงคืนแล้วเนี่ย ขึ้นมาได้แล้วนะ โอ้ย เตียงหายไปไหนอ่ะ ถามว่าเตียงหายไปไหนใครเอาเตียงไป
พี่ไม่เอาเตียงอะไรมาไป
จริงๆเหรอ หืม เพชรนอนเลยเพชรมีเตียงวางเตียงเลยนอนเลย
ให้อาหารไก่ยัง ให้อาหารไก่ยัง ให้หางไก่ย่างไก่
วางเตียงนอนเลย นอนเร็วรออยู่
โกเบ
อ๋อเดี๋ยวลองเดี๋ยวถ้าได้ไปนู่นเดี๋ยวลอง
นอนนอน
ร้านตรงนั้นจะได้ แต่มัน มันรถข้ามหมู่บ้านเลยอ่ะตัวที่เลี้ยวเข้ามา อร่อยนะแป้งก็ไม่น่าเท่าไหร่แต่วันว่านั้นมันปิดพอปิดแล้วไฟฟ้าขึ้นก็ไปฟ้า
คือดีมเขาไม่ได้ใส่ควอสกับเรื่องแสง
ไปไปอยู่ในกล่องกล่องเลย
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำขีบวางอาหารดีกว่าเจ็บ อืม
มาจุดีภาษาอะไรก็ใครอะไรก็เข้าใจ
ลุงเขาไปเช่า
โอ้เขามาแต่งงาน โอ้เอาได้มั้งทำนั่นทำผู้ใหญ่ ยังกินเหล้ากัน ผู้ใหญ่กำนัน
รักษาตำแหน่ง ผู้ใหญ่ได้ ไม่ลืม ตำบลมีที่หมู่บ้านตำบลกำนันหนึ่งคน เขาก็จะ จากผู้ใหญ่ที่หมู่บ้านเนี่ยมาเป็นกำนันหนึ่งคน คนที่เป็นกำนันก็จะพวกเป็นผู้ใหญ่ได้กำนันได้ คล้ายๆ
ถามผู้ใหญ่ทำกำนัน หมู่บ้านเดียวกันอยู่กันหมู่ประมาณ
กำนันกำนันก็เปรียบเหมือนผู้ใหญ่ที่เป็นกำนัน ดูแลหมู่บ้านของได้
เดี๋ยวพี่จะขึ้นบ้านละ
เนี่ยพ่อไปถางหญ้าก่อนดีกว่า พี่เพชรว่าตอนนี้บ้านเรามีหญ้ามีอะไรนะ เส้นใยพืชกี่สแต็ก
เพราะว่าตอนนี้พี่มีหินกี่แตก
ไม่รู้ดิ พี่เฮดว่าใครมีเส้นใยใครมีเส้นใยพืชเยอะที่สุด
สมัยก่อน
ทุกคน
พี่หา
ย่าไม่ค่อยขึ้นแล้วไม่ค่อยสบายใจแหละ อยากให้ย่าขึ้นมาแบบฟินมากเวลา ส่วนใหญ่คือมันแบบสนุกมาก
อย่าดึงลูกเดี๋ยวมันหายนะ เดี๋ยวมันไม่สวยลูก เอาไว้ดู แล้วคืนเปิดไฟมันจะได้สวย ไม่ไม่ต้องแกะลูก ไม่ต้องแกะเอาไว้ดูตอนกลางคืนลูกกลางคืน เออกลางคืนมันจะสวยไงลูก เออกลางวันมันยังไม่สวยหรอกกลางคืนมันจะสวย แล้วเปิดไฟแล้วมันจะสวยใช่ไหม
แต่ไม่ทาลินกับไทยไม่อยากลงอย่างครั้งนี้ได้โคตรของโคตรน้อย
ไม่ชอบใช้พี่เพชรชอบค้าบอกอะไรที่สุด
ไม่มี
พอชอบค้าบอกหินที่สุดใช่หรอค่ะใช้ไม่ถึงสามสิบห้าวัน พัง ทำไมมันใช้วัสดุแบบคุ้มค่าเนี่ยมันไม่เปลือง ทุกคนทุกคนจำไว้นะ ซีรีส์อะไรนะซีรีส์เอาชีวิตรอดแรกที่แบบ เราลงนะคลิปใช่ไหมล่ะ โลกที่หนึ่งไง ทำไมต้องไปแหลกอ่ะ
ไม่
สิบสี่ สิบสองสิบห้าสิบสี่
แหลกปะ
แหลกดี เฮ้เท่าไหร่หรอ
ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบแปด
แล้วค่อยสิบสี่สิบสามอ่ะ มันยังก็สิบห้าสิบหกสิบ
ยี่สิบ
พี่ไปของพลอยหนักกว่าของพลอยแหลกมาก
ขึ้นแหลกนิดนึงแหลกนิดนึงแหลกนิด แหลกนิดนึง วิ่งหวัด ไปนิดนึง อืมอืมอืม เขาหลุดเหรอ
ไม่หลุด
แต่พี่ขุดก็ไม่ได้ เหลือยี่สิบตัว
ออกเข้าใหม่ดิ
เจอพี่บิว ถามหาแต่พี่บิวไปได้คุยกับพี่บิวไหม
พากันไปกินชาเขียวฟรีกันนู่น จูงมือกันไปกับแม่ต้อยกับพี่บิว
โอ้ยดึงออกหมดแล้วทีนี้ ดึงออกแล้วทำไมมันจะสวยให้เรา
เขียวเขียวช่วย ไปเลย อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ดึงแล้วพอแล้ว ดึงแล้วจะมาทำอะไรต่อ บอกมาทีเอาไปทำไงดึงออกทำไง อ่าดึงออกทำไง
เออแค่นั้นก็เยอะแล้ว
เออ อย่าไม่รู้บอกแน่ ไม่รู้วิ่งในหลังคาเนี่ย
ตัดกล้วยเลย
ก็ดีนะ ก็ดีนะ
คิดว่าจะไปไหนกัน
ก็ดีแล้ว
วัดแตกก็บอกปุ๋ยวัดแตกก็มีไป
แล้วก่อน แกไปปลูกไว้ที่เขาบอกว่าแก เยอะ สี่แก
กล้วยคือยาวๆไหมเนาะ
กระตุกมากตอนนี้
ไม่เอาอาหารเหรอ
มันพูดกระตุกอ่ะ
เหมือนกัน ตอนนี้ของพลอยสิบสอง สิบสาม
ไม่เยอะยี่ห้า
ที่เพจบ้านน้ำพลอยมีเส้นใยพืชกี่สแต็ก
กระโดดไม่ได้เลยอะ
มาแล้วเวลามีเงินก็มาถมไปเลยที่ละเตาที่ตรง มันจะไม่ค่อยเป็นไป แต่สี่ลูกห้าลูกเอาถมไปเรื่อยขยับไปเรื่อย
ใครพูดใครพูดถามก่อน
ได้พบเห็น ได้เห็นคำว่าโชคดี
เราชอบจะคุ้มค่าการรอ ถูกทุกข้อจะหัวใจที่
อ๋อ
พอเวลาเสียฉันเขาเขาให้ตะหนักมาทางนี้ ทางทางบอทางบอของนั่น เสียวเอา ตายไปก่อนพอบวช พอบวชได้อาทิตย์นึงแล้วตาย
ขึ้นมาแล้วเหรอ
ไม่พออาทิตย์สามวัน
มายังเนี่ย กว่าจะกลับบ้านแล้วเราเนี่ย
แล้ว
นี่เหรอห้องรับพี่เพชรเนี่ยนะ
ไม่ใช่เอาไว้พี่อยู่คอนโดพี่
ฮะ ห้องรับอยู่ไหนนะ
เอาใครใครใครเก็บทองแดงวิ่งในเตาเผาไป
น้ำพลอยเอง
เรื่องอะไร
ฮะ
แล้วอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าน้ำพลอย
เอา
กับมิทาลิน
เอามา
มาเอาดิ
อยู่ไหนเอา
ให้แค่ทองแดงนะ
เออพี่เอาทองแดงมาอะไรรู้ไหม
ทำไม
ทำต่อทำ
ชุดเกราะ อายุให้แล้วสิบสามนะ
ไหน
อยู่นี่
เจ้าไม่ทองแดงอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า น้ำพลอยจะไปค่ะ เอาที่ขุดฉันมา
โอ้ย ออกสักทีสิ
หลุดได้เนี่ย
มันเลือดน้อยอยู่ก็มาตี
หลุดได้เนี่ย
พอยืนค้าง
ไม่น้ำพลอยหลุดแล้วดู เพชรไปเล่นแบบอื่นเถอะ โดดเกะแหลกมากจะไม่เล่นแล้วนะยมพลอยรับของรางวัลเพราะคือมันแหลกมากค่ะทุกคน
เล่นมาอื่นแล้วปะ
ทุกคนแหลกมากเราจะบอกให้ เก็บของรางวัลก่อน แหลกมาก
แบบอะไร
ไม่รู้ดิ ยังไม่อยากเล่น
เกมพี่ไม่เล่นโรบอกกันนะ
อืม อืม
คือพี่ก็แหลกเหมือนกันแบบมันกระโดดไม่ได้เลยอะ
เมื่อกี้ไปกินต้นของกูวะหลานแต่แม่ในจานแบบอยู่
การเข้าไปแล้วขายขายออกแทบไม่ทัน นั่นก็น่าสว่างเหมือนกัน ยังว่าทำไมเหลืองว่ากันพูดอยู่เมล่ะ
กินแล้วก็จะบอกว่าหวานปูนะเดี๋ยวปูอะไรออกจากบ้าน
เมล่ะ
ปูบอกว่าหวานบอกปูปูจะไหลจากบ้านเก็บ
นี่เป็นการที่เราจะทำนี้มันต้องใช้กี่อันนะ
ยายยุงตัวนี้มันกัดที
พี่เพชรดู skin น้องพลอย พี่เพชรออกมาดู skin น้องพลอยดิ พี่เพชรดูไปเล่นมินิโวกัน พร้อมแล้วทุกคน
มันมีหลายพัน มาแม่เร็วนอนกันดีกว่า
ไม่เล่นด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
แบบเดิมไง
หาแหลกก็
อืม พี่เพชรดู skin น้องพลอย
เออเอาไปแบ่งพี่เพชรพี่พลอย
ไปเปลี่ยน skin ใหม่
ใช้ skin ฟรีหนึ่งวัน ให้มันดูเหมาะสมกับการเป็นผู้หญิงไง เราต้องแบบตัวเลือดสุดๆในโลก อยู่ดีๆก็ใช้ skin นี้ดีเฉยเลยครับ
แม่มาเร็ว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 
ไม่ออกก็ไม่เห็นไม่ยืน ไม่อยากเล่นด้วยหรอกทุกคนอ๋อลืมตัวค่ะ ขออนุญาตแปะเกมอื่นกันนะบ๊าย